สวัสดีครับอยู่กับลุงแน็ป NFT ในช่วงของลุงแน็ปนั่งคุยใน EP ที่ 15 Wemix จอเปิดตัวเกม Atlantica Online เร็วๆนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงครับเดี๋ยววันนี้ลุงแน็ปจะมานั่งคุยให้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปคุยกันนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Tower of Fantasy เกม Ni no Kuni เกม Forgot Mia 4 โยกังและเกมอื่นๆอีกมากมายลุงแน็ปขอแนะนำร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่เติมถูกเติมไวปลอดภัย1,000,000%ลุงแน็ป confirm สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึงจอห์นชาวไร่โอเคครับ Atlantica Online นะครับก็เป็นเกมเก่าแล้วนะครับของค่าย w e l o f นะซึ่งเป็นค่ายเดียวนะครับกับ Rider of Icarus นะครับแล้วก็Mu Legend ตัวเกมก็เหมือนเกม Open World นะครับมี 13 อาชีพหลักกว่า 80 ตัวให้เราเล่นนะครับโหมด PVP สุดมันเลยนะแล้วก็มันจะมีโหมดตีกันข้ามเซิร์ฟด้วยนะมีชุดแฟชั่นนะครับสัตว์ขี่แล้วก็ของตกแต่งอีกมากมายและการเดินทางอันไร้ขีดจำกัดในแผนที่โลกขนาดใหญ่เปิดทดสอบเบต้าแล้วนะครับวันนี้นะแล้วก็ปิดปรับปรุงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> จะเปิดมาให้เล่นเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวคงต้องรอกันอีกหน่อยนะ ลุงแน็ปว่านะ Wemix อ่ะคือมันเหมาเกมค่ายแวร์ลอฟมาหมดแน่นอนเลยครับที่จอจะเปิดตัวนะครับก็มี Mu Legend มี NH แล้วก็มี C9 นะนั่นแหละครับ Wemix มาหมดแน่ค่ายนี้ลุงแน็ปก็ไม่เคยเล่นนะครับเกม Atlantica Online นะครับ ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะ ตามที่เขาบอกมานะครับ Atlantica นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างเกมวางแผนและเกมสวมบทบาทและให้บริการทั่วโลกบน PC แล้วผู้ใช้สามารถควบคุมตัวละครได้มากถึง 9 ตัวและสนุกไปกับการต่อสู้เชิงกลยุทธ์ตามทักษะการโจมตีเฉพาะของตัวละครประเภทฐานรับจ้างประเภทการโจมตีทักษะและเวทมนต์นอกจากนี้ด้วยระบบการจัดการเมืองที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Atlantica ผู้ใช้สามารถสร้างและดำเนินการเมืองต่างๆภายในเกมได้นำเสนอจากการจำลองการจัดการเมืองที่สมจริงเช่นนโยบายประชากรการผลิตอาหารและการก่อสร้าง Atlantic เป็น IP ระดับโลกที่ยังคงเป็นที่นิยมและได้รับความสนใจมากมายจากผู้ใช้ในอเมริกาเหนือและยุโรป เกมนี้นะครับมือถือหมดสิทธิ์นะครับเพราะว่ามีให้เล่นเฉพาะ PC เท่านั้นนะวันนี้นะครับลุงแน็ปก็มีตัวอย่างของเกม Atlantica Online มาให้ดูด้วยครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ มีใครเคยเล่นเกมนี้ไหม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับลุงแน็ปได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวเกมเปิดให้ทดสอบเบต้าเมื่อไหร่นะครับ ลุงแน็ปก็จะมา stream ให้ดูกันนะ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กับลุงแน็ปด้วยนะ เดี๋ยวยังไงนะครับ วันนี้ลุงแน็ปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วไว้เจอกันใน stream บ๊ายบาย